ครับก็ อืม นะครับบุญบารมีของหลวงปู่ลีนะครับ ตอนนี้ นะครับ ก็ ชาวบ้าน นะครับลูกศิษย์ลูกหาก็ให้ความเคารพครับ นะครับเริ่มแจ่มใสครับวันนี้วันเกิดหลวงปู่ นะครับวันเกิดหลวงปู่ครับวันนี้บุญบารมีอันยิ่งใหญ่นะครับ ที่เราได้มาชมภาพ หลวงปู่ในวันนี้นะครับ ที่วัดยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับ สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ที่ได้มาร่วมงาน วันเกิดหลวงปู่ลีนะครับผม นะครับสวยมากนะครับภาพนะครับสาธุอนุโมทนาบุญครับหลวงปู่ครับ นี่เป็นการถวายแล้วครับวันนี้ ครับก็เป็นการใส่บาตรช่วงเช้านะครับของหลวงปู่ นะครับก็ถือเป็นภาพ มุมภาพหนึ่งของพระพุทธศาสนานะครับของหลวงปู่ลี นะครับที่จัดงานที่ วัดนะครับฉลองวันเกิดเมื่อคืน นะครับมีการสวดทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์เมื่อคืนและตอนเช้ามาก็จะมีใส่บาตรนะครับร่วมประป่าสร้าง นี่นะครับมาสร้าง สถานที่ นะครับเจดีย์ นะครับก็เดี๋ยวเช้านี้ก็จะมีพระป่านะครับที่ พระได้สำเร็จไปแล้วนะครับได้กิจกรรมของสงฆ์การใส่บาตรให้กับญาติโยมนะครับ นะครับก็เป็นกิจกรรมที่แน่นมากนะครับตรงนี้พระพุทธศาสนาเรา นะครับญาติโยมก็เต็มหลั่งไหลกันมา ทั่วทิศจริงๆครับในหลวง ของเรานะครับ นะครับก็นำบุญมาฝากกันทุกท่านนะครับผม สาธุสาธุครับ แจกฟรีนะครับชาวบ้านนะครับวันนี้ก็นำเสื้อผ้านะครับมาแจกฟรีนะครับวันนี้ในงาน นะครับที่วัด นะครับที่อำเภอลาดยาวจังหวัด นครสวรรค์นะครับ ครับงานหลวงปู่ลีนะครับ มีหลากหลายครับมีทั้งเรื่อง อาหารที่เป็นเกือบสองร้อยกว่าล้านนะฮะสองร้อยกว่าล้าน นะครับก็จะมีแจกแถมเงินนี่มีข้าวสารนะครับแล้วก็มีอาหารหลากหลายนะครับ คนน่าจะนับหมื่นนะครับเรียกว่าได้ว่างานของหลวงปู่ลีนับหมื่นเลยนะครับตอนนี้นะครับ นะครับเต็มเลยนะครับวันนี้โรงทานนะครับนำบุญนำกุศลมานะครับรวมบุญร่วมกันนะครับวันนี้ ครับ มีเด็กๆนะครับวันนี้มีข้าวกล่องนะฮะ ก็ยังมีเยอะนะครับหลายหลายที่นะครับหลายที่นะครับด้านในนะเป็นเกือบโอ้หลายล้านเลยนะครับ เป็นข้าวกล่องนะครับข้าวกล่อง ครับเรียบร้อยไปแล้วนะครับอันนี้ประมาณ เรียบร้อยไปแล้วหมดไปแล้วหนึ่งเจ้านะครับหมดไปแล้วหนึ่งเจ้านะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ นะฮะ หมดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับเจ้าหนึ่งนะครับก็หลั่งไหลกันมาเรื่อยๆนะครับหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆด้านในยังมีอีก นะครับก็นู่นนะครับ นะครับทั่วสารทิศนะครับ ชื่นชมครับวันนี้ใบบุญนะครับของหลวงปู่ลี นะครับชื่นชมมากครับวันนี้ นะครับก็เป็นอีกมุมหนึ่งของ นะครับเรียกว่าลานธรรมนะที่วัดหัวตลุกของหลวงปู่ลีนะครับก็ฉลองสมโภชวันเกิดไปเมื่อคืนนะครับแล้วตอนนี้ก็กำลังใส่บาตรในช่วงเช้านะครับพร้อมกับมีโรงทานและจะมีของแจกนะครับเยอะมากนะครับตอนนี้พระพระท่านกำลังบิณฑบาตนะครับออกลงมาจากเจดีย์ที่จะสร้างขึ้นใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นใบบุญนะครับครั้งยิ่งใหญ่ของวัดหัวตลุกอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เยอะมากครับวันนี้ครับสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ นะครับจะเห็นว่าคนเป็นหมื่นนับหมื่นนะครับวันนี้ถือว่าเป็นใบบุญอันยิ่งใหญ่ของที่วัดหัวตลุกของเรานะครับ บุญบารมีของหลวงปู่ลีนะครับของบุญบารมีของหลวงปู่ลี นะครับ เยอะมากนะครับเยอะมาก นะครับตอนนี้พระก็ยังบิณฑบาต เดี๋ยวพระท่านเสร็จแล้วก็จะขึ้นไปชั้นด้านบนนะครับ ครับเป็นใบบุญอันยิ่งใหญ่ครับสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับณที่นี้ด้วยนะครับใบบุญอันยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ นำบุญสำคัญมาฝากของครอบครัวของเรานะครับที่จะทำโรงทาน ครับผม นะครับเป็นการแจกข้าวสารนะครับของจุดโรงทานคุณประเสริฐสมบูรณ์ดีและครอบครัวนะครับวันนี้นะครับ นี่เตรียมมาแล้วนะครับดูนะครับการแจกข้าวสารนะครับเป็นทีมงาน ของเรานะครับเป็นทีมงานของเราเลยนะครับ นี่นะครับทีมงาน นะครับก็ใบบุญครั้งนี้ครับก็สาธุอนุโมทนาด้วยนะครับกับนะครับ ครอบครัวของสุดีนะครับตอนนี้แถวยาวเหยียดเลยไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับ <laughs> ไม่รู้จะพอหรือเปล่าแต่ก็เราครับเตรียมมาไว้นะครับดูข้าวสาร ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับ แถวยาวเลยนะครับ นะครับสาธุอนุโมทนาบุญกันนะครับวันนี้นะครับ แล้วก็เต็มที่นะครับ นะครับเต็มที่กันเลยวันนี้ นะครับ นี่ทีมงาน <laughs> ร้อนแล้วทีมงานร้อนร้อนร้อนโน่นมาอีกแล้วอ่า อืมครับ อ่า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  ครับผมเนี่ยกำลังวุ่นกำลังวุ่นนะครับเราก็จะตั้งใจแจกให้เต็มที่ ครับอืม อืม อืม อืมครับโอ้โหแถวยาวสองนู่นเลยนะครับ แถวยาวเลยนะครับถ้ามีบุญกุศลนะครับเราก็นำบุญกุศลนี้ร่วมกันนะครับทำบุญร่วมกันนะครับฝากบุญฝากกุศลได้ทุกคนทุกท่านนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับนะครับฝากบุญกุศลมาสู่ทุกท่านนะครับที่ดูคลิปนี้ครับผม ครับเริ่มแจกแล้วครับตอนนี้เริ่มแจกแล้วนะครับเริ่มแจกแล้วนะครับได้วัตถุมงคลด้วยนะครับวัตถุมงคลเลย นี่ครับมาแลกวัตถุมงคลนะครับนี่ ได้วัตถุมงคล นะครับของพ่อปู่ลีนะครับ นี่ครับ ได้พยัญค้าขายเสร็จแล้วนี่รับของมาเลยครับนี่รับของต่อเลย นะครับนี่บันทึกบุญกุศลครับวันนี้ได้รับบุญกันเยอะเลยครับ นี่ครับได้แล้วได้อ่าพยัญค้าขาย ครับผม ครับอนุโมทนาสาธุร่วมด้วยกันนะครับวันนี้ นะครับ ครับแถวก็ยังยาวอยู่นะครับก็ยังยาวอยู่แต่ก็ยังพอครับแถวพอ นะครับวันนี้แจกประมาณสองตันข้าวสารนะครับ ครับสาธุอนุโมทนาบุญกันด้วยนะครับผม ครับ